ก็ขอเจริญพรและสวัสดีนักเรียนบาลีชั้นประโยค 1-2 ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแปลในเรื่อง นิคมวาสิติสสเถระนะครับ ในเก็งที่ 6 ในธรรมบทหน้าที่ 112 ถึง 114 นะครับ วันนี้ก็จะลองมาแปลดูนะครับ ก็กำหนดประธานนะครับ ประธานอยู่ตรงนี้ แล้วก็กิริยาคุมภาคตรงนี้ครับ เริ่มแปลเลยนะครับ หิ ดังจะกล่าวโดยพิสดาร กุลปุตโต อันว่ากุลบุตร เอโก คนหนึ่ง ชาตะสังสัตโถ ผู้ทั้งเกิดแล้ว ทั้งเจริญแล้ว นิคมคาเม ในบ้านอันตั้งอยู่แล้วในนิคม เอกัสมิง แห่งหนึ่ง อวิทูเร อันไม่ไกล สาวัตถิโต แต่เมืองสาวัตถี ปัพพชิตวา บวชแล้ว สาสเน ในพระศาสนา สัตถุ ของพระศาสดา ลัทธูปสัมปโท ผู้มีอุปสมบทอันได้แล้ว อย่าคุมพันครับ ปัญญายิ ปรากฏแล้ว อิติว่า นิคมะติสสเถโร นามะ ชื่ออันว่าพระเถระชื่อว่าติสสะ ผู้อยู่ในนิคมโดยปกติ อัปปิจโฉ เป็นผู้มีความปรารถนาน้อย สันตุโถ เป็นผู้ยินดีแล้วด้วยวัตถุอันมีอยู่ ปริปวิวิตโต เป็นผู้สงัดแล้ว อารัทธวิริโย เป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว และโยกกิยามคมนะครับ โหติ ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ โส เถโร ว่าพระเถระนั้น จรติ ย่อมเที่ยวไป บิณฑายะ เพื่อก้อนข้าว ญาติคาเม เอวะ ในบ้านแห่งญาตินั่นเทียว นิพัทธัง เนืองนิด อนาถบิณฑิกาทีสุ ชเนสุ ครั้นเมื่อชนทั้งหลาย มีเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะเป็นต้น กโรนเตสุ กระทำอยู่ มหาทานานิ ซึ่งทานใหญ่ทั้งหลาย ปิบ้าง ปเสนทิโกสเล ครั้นเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล กโรนเต กระทำอยู่ อสถิสถานัง ซึ่งอสถิสถาน ปิบ้าง แล้วก็ต่อตัวนี้ครับ ก็จบประโยคตรงนี้ ซึ่งเป็นประโยคแทรกนะครับตรงนี้ ตั้งแต่นี้มา ตั้งแต่นี้เป็นประโยคแทรกหมดเลย เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็ต้องขึ้นประธานมาใหม่ ก็ขึ้นพระเถระมาครับ โสเถโร อันว่าพระเถระนั้น นะอาคัจฉติ ย่อมไม่มา สาวัตถิง สู่เมืองสาวัตถี ภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลาย ตรงนี้นะครับ กะถัง ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าว อิติ ว่า นิคมติสโส อันว่าพระนิคมติสสะ อะยัง นี้ อุฏฐายะ ลุกขึ้นแล้ว สมุฏฐายะ ลุกขึ้นพร้อมแล้ว ญาติสังสัตโถ ผู้คลุกคลีแล้วด้วยญาติ วิหรติ ย่อมอยู่ อนาถบิณฑิกาทีสุ ชเนสุ ครั้นเมื่อชนทั้งหลายมีเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะเป็นต้น กโรนเตสุ กระทำอยู่ มหาทานานิ ซึ่งทานใหญ่ทั้งหลาย ปิ บ้าง ปเสนทิโกสเล ครั้นเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล กโรนเตกะทำอยู่ อสทิสถานัง ซึ่งอสทิสถานบ้าง อะยัง นิคมติโสอันว่าพระเถระ นิคมติสสะนี้ นะ อาคัจฉติ ย่อมไม่มาเอวะนั่นเทียว อิติดังนี้ แล้วก็มาตัวนี้ครับ สมุทฐาเปตวา ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว อาโรจะยิงสุ กราบทูลแจ้งแล้ว สัตถุ แด่พระศาสดา สัทธาอันว่าพระศาสดาปุคลังยังบุคคลครับ ปโกสาเปตวา ให้ เรียกมาแล้ว ตังเถรังซึ่งพระเถระนั้น ปุจฉิตวาตรัสถามแล้วอิติว่า ภิกขุดูก่อนภิกษุ กิระได้ยินว่าตวังอันว่าเธอ กโรสีย่อมกระทำเอวัง อย่างนี้สัจจังกิงสัจจัง จริง กิงหรือ อิติดังนี้ ตรงนี้ครับประโยคเตตรง วัจเน ครั้นเมื่อคำ อิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ญาติสังสักโค อันว่าความคุกคีด้วยญาติ ไมหังแห่งข้าพระองค์ นัตถิย่อมไม่มีอหัง อันว่าข้าพระองค์ นิสสายะอาศัยแล้วมนุษเสซึ่งมนุษย์ทั้งหลาย เอเต เหล่านั้น ละพามิ ย่อมได้ อัจโชหระ นิยมัตตัง อาหารวัตถุง ซึ่ง อาหารวัตถุ สักว่าอาหารอันบุคคลพึงกิน นะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งอาหารวัตถุ มัตตะตรงนี้นะครับ มัตตะตัวนี้ว่า ซึ่งอาหารวัตถุ สักว่าอาหารอันบุคคลพึงกลืนกิน นี่ครับ อาหาร อันว่าข้าพระองค์ณอาคัจฉามิ ย่อมไม่มาจินตเนนะ ด้วยอันคิดอิติว่า อาหาระวัตถุมหิ ครั้นเมื่ออาหารวัตถุ ยกมานะครับ ลูเขวา อันเศร้าหมองหรือปณีเตวา หรือว่าอันปณีต ยาปนมัตเต อันสักว่าเป็นเครื่องยังอัตภาพให้เป็นไปมยา อันเราลัทธา ได้แล้ว กิ่งประโยชนังนะครับ กิ่งประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร อาหาระปริเยสเนนะ ด้วยการแสวงหาซึ่งอาหารปุณะอีก อิติ ดังนี้ ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปณะ ก็ สังสักโคนามะ ชื่ออันว่าความคุกคี ญาติหิด้วยญาติทั้งหลาย นัตถิย่อมไม่มีเม แก่ข้าพระองค์อิติ ดังนี้ เถเรนะอันพระเถระ วุตเตกราบทูลแล้ว ชานันโตทรงทราบอยู่ อัจฉาสยังซึ่งอัธยาศัย ตัสสะเถระสะของพระเถระนั้นปกติยาปี แม้โดยปกติ ทัตตวา ทรงประทานแล้วสาธุการัง ซึ่งสาธุการอิติ ว่า ภิกขุ ดูก่อนภิกษุสาธุอันว่าดีละ สาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ วัตตวาตรงนี้นะครับ อิติ ตรัสแล้วอิติว่า ภิกขุ ดูก่อนภิกษุ ปณะ ก็ แต่ตรงนี้แล้วก็ลงมานี้นะครับ ยะตรงนี้นะ ตวัง อันว่าเธอ ลภิตวา ได้แล้ว อาจริยัง ซึ่งอาจารย์ มาทิสัง ผู้เช่นกับด้วยเรา อัปปิจโฉ เป็นผู้มีความปรารถนาน้อย อโหสิ ได้เป็นแล้ว ยัง ใด แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็โยกขึ้นมานะครับ ตวะมาทิสัง อาจริยัง ละพิตวา อปิจฉตัง โยกขึ้นมานะครับ ก็เอาเหมือนข้างล่างนะครับ จะโยกขึ้นมาข้างบนครับ โยกขึ้นมาว่า ตวะมาทิสัง อาจริยัง ละพิตวา อปิจฉตัง ครับ อันว่าความที่แห่งเธอได้ ซึ่งอาจารย์ ผู้เช่นกับด้วยเรา แล้วจึงเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย แล้วก็ เอตัง นั่น อนัชชลิยัง โข เป็นเรื่องไม่น่าอัศจรรย์แล โหติ ย่อมเป็น ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยะตะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องแปลประโยคหลังนี้ก่อน หิ เพราะว่า อะยัง อปิชชตานามะ ชื่ออันว่าความเป็น ชื่อ อันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อยนี้ ตันติ เป็นแบบแผน มะมะ ของเรา ปเวนิ เป็นประเพณี มะมะ ของเรา โหติ ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ ภิกขูหิ ยาจิโต ผู้อัน ตรงนี้นะครับ ภิกษุทั้งหลาย ผู้อันภิกษุทั้งหลาย ทูลอ้อนวอนแล้ว อาหริ ทรงนำมาแล้ว อตีตัง ซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้ว ว่ามาตรงนี้นะครับ ต่อข้อที่2เลย ก็จะแปลด้วยอรรถทั้งสองข้อเลยนะครับ ก็จะแปลโดยพยัญชนะทั้งสองข้อเลยนะครับ ส่วนแปลอรรถนั้นก็ฝึกให้เราได้ไปฝึกเองนะครับ อตีเต ในกาลอันล่วงไปแล้ว สุวกา อันว่านกแขกเต้าทั้งหลาย อเนกสหัสสา ตัวมีพันมิใช่หนึ่ง วสิงสุ อยู่แล้ว อุทุมพระวเน ในป่าแห่งไม้มะเดื่อ เอกัสมิง แห่งหนึ่ง คังคาตีเร ใกล้ฝั่งแห่งแม่น้ำชื่อว่าคงคา หิมวันเต ในป่าหิมพานต์ ตรงนี้นะครับ ต้องถอนออกมาครับ ตัตถะ สุวเกสุ ในนกแขกเต้าทั้งหลายเหล่านั้นหนา เอโก สุวราชา อันว่านกแขกเต้าผู้พระราชาตัวหนึ่ง พะเลสุ ครั้นเมื่อผลทั้งหลาย อัตตโน นิวาสนะรุกขัสสะ ของต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของตน ขีเนสุ สิ้นแล้ว ขาทิตวา จิกกินแล้ว ก็ตัวนี้ก็จะเป็นยะตะ ยัง ลุกขาวะ ยะวัง ตัวนี้นะครับ ซึ่ง รุกขา วัยวะ นั่นเทียวตัวนี้ว่านั่นเทียวนะครับ คือ นี่นะครับ อวสิทโธ โหติ อังกุโรวา ตัวนี้ครับ ปัตตังวา ตะโจวา นี่ครับ ซึ่ง หน่อ หรือว่าซึ่ง หรือว่า อ๋อ ตัวนี้ครับ คือนะครับ ก็ คือ อันว่าหน่อ หรือว่าคืออันว่าใบ หรือว่าคืออันว่าเปลือก นี้นะครับ ก็ อวสิทธัง เป็นของเหลือลงแล้ว ย่อมเป็น ตัง ลุกขาวะยะวัง ซึ่ง ลุกขา วัยวะนั้น ปิวิตวา ดื่มแล้ว ปานียัง ซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม คังคายัง ในแม่น้ำคงคา ปรมัมปิจโฉ เป็นผู้มีความปรารถนาน้อยอย่างยิ่ง สันตุโถ เป็นผู้ยินดีแล้วด้วยวัตถุอันมีอยู่ หุตวา เป็น นะ คัจฉติ ย่อมไม่ไป อัญญัตถะฐาเน ในที่อื่น ภวนัง อันว่าภพ สักกัสสะ ของท้าวสักกะ กัมปิ หวั่นไหวแล้ว ตัสสะ สุวราสัสสะ อัปปิจฉะ สันตุฏฐะ ภาวะคุเนนะ ด้วยคุณ คือความ ที่แห่ง นกแขกเต้าผู้พระราชานั้น เป็นสัตว์ มีความปรารถนาน้อย และยินดีแล้วด้วยวัตถุอันมีอยู่ครับ สักโกนว่าท้าวสักกะ อวัชชมาโน ทรงใคร่ครวญอยู่ ทิสวา ทรงเห็นแล้วตังกรณังซึ่งเหตุนั้น ตังรุกขัง ทรงยังต้นไม้นั้น ลุกขาเปสีให้แห้งแล้ว อนุภาเวนะ ด้วยอนุภาพอัตโนของพระองค์ วีมังสนัตถัง เพื่ออันทรงทดลอง ตัสสะ สุวราสัสสะ ซึ่งนกแขกเต้าผู้พระราชานั้น ลุกโข อันว่าต้นไม้ โอภัคคา หักลงแล้ว ขานุมัตโตวะ เป็นต้นไม้มีตอเป็นประมาณเทียว จิตทาวะจิตโท เป็นต้นไม้มีช่องน้อยและช่องใหญ่ หุตวาเป็น วาเต ครั้นเมื่อลม ปหรันเต พัดอยู่ นิจฉาเรนโต เป่งออกอยู่ สัทธัง ซึ่งเสียง อาโกติโตวิยะ เป็นราวกับว่าอันบุคคลเคาะแล้วหุตวาเป็น อัฏฐาสี ได้ตั้งอยู่แล้ว จุนนานิ อันว่าขุยทั้งหลาย นิคมันติ ย่อมไหลออก ชิตเทหิ จากช่องทั้งหลาย ตัสสะรุกขสะของต้นไม้นั้น สุวราชา อันว่านกแขกเต้าผู้พระราชา ขาทิตวา จิกกินแล้ว ตานิ จุนนานิ โยกมันครับ ซึ่งขุยทั้งหลายเหล่านั้น ปีวิตวาดื่มแล้ว ปานียัง ซึ่งน้ำ อันสัตว์พึงดื่ม คังคายัง ในแม่น้ำคงคา อาคันตวาไม่ไปแล้ว อัญญัตถฐาเนในที่อื่น อาคเนตวา ไม่พันพึงแล้ว วาตาตะปัง ซึ่งลมและแดด นิสีทิ จับแล้ว อุทุมพระขานุมัตตเก บนที่สุดแห่งตอของไม้มะเดื่อ สักโกนว่าท้าวสักกะ ยัตตวา ทรงทราบแล้ว ตัสสะ สุวราสัสสะ ปรมัมปิชภาวัง ซึ่งความที่แห่งนกแขกเต้าผู้พระราชานั้น เป็นสัตว์มีความปรารถนาน้อยอย่างยิ่ง จินเตตวาทรงดำริแล้วอิติว่า อหังอันว่าเรา ตัง สุวราชานังยังนกแขกเต้าผู้พระราชานั้น กถาเปตวาให้กล่าวแล้ว มิตตธรรมคุณัง ซึ่งคุณแห่งมิตรธรรม ทัตตวาให้แล้ว วรัง ซึ่งพร อัสสะสุวราสัสสะแก่นกแขกเต้าผู้พระราชานั้น กาลิตวากะทำแล้ว อุทุมพรัง ซึ่งไม้มะเดื่อ อมตะพลังให้เป็นต้นไม้มีผลอันไม่ตายแล้ว อาคมิสสามิ จักมาอิติดังนี้ เอโกหังสราชา เป็นหงส์ผู้พระราชา ตัวหนึ่ง หุตวาเป็น กัตตวากะทำแล้ว อสุรกัญญัง ซึ่งนางอสุรกัญญา สุชัง ชื่อว่าสุชาดาปุระโต ข้างหน้า คันตวาไปแล้ว อุทุมพระวนัง สู่ป่าแห่งไม้มะเดื่อตังนั้น นิสีทิตวาจับแล้วสาขายะ ที่กิ่งลุกขสะของต้นไม้ เอกัสสะ ต้นหนึ่ง อวิทูเร ในที่ไม่ไกล กะเถนโต เมื่อตัด สัตถิงกับ เตนะ สุวรัญญา ด้วยนกแขกเต้าผู้พระราชานั้น อาหะ ตรัสแล้ว คาถังซึ่งคาถา อิมังนี้ ก็จบ ไปนะครับสำหรับการแปล ทั้งสองข้อ ก็เอาไว้ พบกัน ในครั้งต่อไปนะครับ